สวัสดีครับผมผมน้านัทนะครับ กัดนะครับ สายไปแล้วครับสายวิ่งนะครับสายวิ่งนะครับ อยู่ อยู่ครับ นี่ครับ ก็ gripper ก่อนครับกันสะบัด ก็ ใช้เป็นกบยางแก้คันสีเขียวนะครับ เข้าเต็มปากเลยไม่ก็เช้าเมื่อกี้มันกัดผมไปรอบหนึ่งแหละ แล้วคราวนี้ ผมกระเถิบไปตีข้างหน้าแล้ววนกลับมาครับมันกัดละพาสายแต่ว่าสายมันสะดุดกิ่งไม้ครับ สะดุดกิ่งไม้กิ่งนี้ครับกิ่งกระถิน ก็เลยทิ้งไว้ก่อนครับแล้วก็ไปตีข้างหน้าแล้ววนกลับลองกลับมาซ้ำครับ ไม้เดียวเลย ตูมเลยครับ เป็นกบยางแก้คันสีเขียวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องตกปลาน้องใหม่ด้วยครับ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมทำงานประจำด้วย นี่ก็ออกมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งครับเดี๋ยวแปดเก้าโมงก็ต้องกลับทำงานแล้ว อ่ายังไงรบกวนนะนะช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสายสวยครับขอเก็บทำอาหารครับตัวนี้